สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปิดกล่องความงามให้ชมกันอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ เป็นแบรนด์กล่องความงามสีส้ม นี่ จาก QoQo Box นะคะ แบรนด์นี้ก็หนึ่งเดือนตกอยู่ที่กล่องละ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ แกะออกมาเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้วายร่วงๆแล้วก็จะมีบัตร อันนี้ให้เหมือนกันทุกเดือนจะมีชื่อเราอยู่ตรงนี้ ส่วนด้านอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ จะมีวิธีใช้แล้วก็บอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันคืออะไร แล้วก็จะมี ราคาบอกด้วยไซส์จริง ถ้าเกิดใครคิดที่จะซื้อต่อซื้อใช้ ดูจากรูปแล้ว น่าจะได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอย่าง ต่อเดือน อืม แกะออกนะคะ ก็คว่ำมันออกมา ปึ๊บ เปิดถุง ระวังร่วงระวังหก นะจ๊ะ อามาเริ่มที่อันแรกนะคะ La Roche Posay Sensi White Essence เป็นตัวที่จะช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใส แบบสมบูรณ์แบบ ก็จะมี ตัว sample แกะให้ชม ว่าด้านใน เป็นอย่างไร นี่ ช่วยในเรื่องความขาว ก็ เมื่อเราใช้อันนี้เสร็จใช่ไหม เราก็ห้ามทิ้งอันนี้ ใช่ป่าว ใช่ใช่ สามารถนำอันนี้ไปแลกบัตรของขวัญได้ ต่อไป เออ ลืมบอกว่าขนาดจริงเขาจะ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ต่อไปจะเป็น เอา skincare ให้หมดก่อนแล้วกัน skincare อีกอันก็จะเป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าสุดพิเศษนะคะ จาก Beauty Cottage เป็น Honey Glow นะคะ ช่วยในเรื่องของ ริ้วรอยให้ดูจางลงแล้วก็ บำรุงผิวให้กระชับ ตัวนี้จะเป็น sample ขนาด สามมิลลิลิตร เหมือนกัน ขนาดจริงอยู่ที่ ยี่สิบแปด มิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ต่อไปเป็น hand cream นะคะ จากพรานาลีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วย พรานาลี Shea Butter Hand Cream นะคะ มีผสมคอลลาเจนด้วย ตัวนี้ สิบมิลลิลิตร นะคะ เป็นไซส์แบบพกพาสะดวกเอาไว้ ใส่ในกระเป๋าเดินทาง หรือว่ากระเป๋าที่เราพกติดตัวอยู่เป็นประจำได้ เออ ในเขาบอกว่าในกล่องเนี่ยมีมูลค่า เจ็ดสิบ บาทนะคะ สามารถนำมาแลกซื้อเจ้าตัวนี้เป็นไซส์จริงได้ในขนาด หกสิบ มิลลิลิตร มูลค่า ห้าร้อยห้าสิบ บาท ก็คือเอากล่องนี้ไปลด ไปลดราคาเจ้าตัวนี้ไซส์จริง เจ็ดสิบ บาทจาก ห้าร้อยห้าสิบ บาท ลบ เจ็ดสิบ บาท เหลือ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ไม่ข้นมาก นี่ กลิ่น ก็จะมีกลิ่นเขาเรียกว่าอะไรอะ กลิ่นเหมือนมะนาวเลยอะ ต่อไป skincare หมดแล้วค่ะ ก็จะมีตัวนี้เป็น Kerastase Nutritive Ori Ori Lac Mask เป็นมาร์คครีมพอกบำรุงผมสำหรับผมที่แห้งมาก จัดทรงยากนะคะ ก็ใช้หลังสระผมแล้วก็ล้างออก ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หอมอ่ะ เอา เย้ ไม่ชกแล้ว ตัวนี้ไม่มี voucher นะ ก็จะมีแต่ Beauty Cottage เนี่ยแหละ สมัครสมัครสมาชิก Beauty Cottage มูลค่า สามร้อย บาทฟรีนะคะ พร้อมรับส่วนลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกสาขา ต่อไปมี makeup ชิ้นเดียวค่ะ เดือนนี้เป็นของ cosluxe นะคะ อายไลเนอร์กันน้ำจากเกาหลี แห้งเร็วไม่แพนด้า ปลายพู่กันเขียนง่ายคมกริบเขียน ขนาดจริงเลยนะคะตัวนี้ นะคะ หมดแล้วมี ห้า อย่างเดือนนี้ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูที่ Website ของ QoQo Box เขาได้นะคะ ก็จะมีการเลือกสภาพผิวของตัวเราว่าเป็นยังไงเราต้องการผลิตภัณฑ์แบบไหนในโหมดไหน ก็จะไปเลือกติ๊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 กดูได้ว่าเราต้องการแบบไหนนะคะ ส่วนราคาบอกไปแล้วอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อหนึ่งเดือน ถ้าใครเอา หก เดือนราคามันก็จะลดลงไปอีก สิบสอง เดือนก็จะลดลงไปอีก ลองเข้าไปใน Website เขาได้นะคะ ตอนนี้หมดลงแล้วกับ ผลิตภัณฑ์ทุกสิ่งอย่างจาก QoQo Box ไปแล้วค่ะ เดือนจะมีอะไรมาแบ่งปันให้สาวๆได้ชม ก็อย่าลืมติดตามนะ ส่วนใครได้แล้วก็เอามาอวดในแฟนเพจเราได้เนาะว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจเราจะได้รีบเปิดให้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ